สวัสดีค่ะ หนูอิมเอมนะคะ วันนี้นะคะหนูมาพร้อมกับเกม LINE เกมเศรษฐี อัปเดตมาใหม่แผนที่อควาอารีนาซึ่งเมื่อผู้เล่นตกพื้นที่พิเศษจะสามารถเลือกเก็บโดรนได้ ซึ่งโดรนจะมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกัน ได้แก่โดรนโล่และโดรนปลดล็อก โดยโดรนโล่จะช่วยป้องกันการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม โดรนปลดล็อกจะสามารถใช้ยกเลิกพวกเอฟเฟกต์อันตรายต่างๆ ตัวละครใหม่ตำนานโคร S+ เป็นตัวละครสายล้มละลายที่สามารถอัญเชิญอีกา แล้วบังคับคู่ต่อสู้ให้เคลื่อนย้ายมาตกพื้นที่ของเราได้ และมีสติกเกอร์คอลเลกชันซีซั่น2อัปเกรดระบบใหม่ที่ทำให้เพื่อนๆสามารถแลกเปลี่ยนสติกเกอร์กันได้แบบรัวๆ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยสามารถสะสมสติกเกอร์คอลเลกชันได้ครบก็สามารถนำไปแลกรับไอเทมหรือเพชรฟรีกันได้ด้วย และสุดท้ายพิเศษกับกิจกรรมเว็บอีเวนต์และกิจกรรมในเกมที่แจกเพชรสูงสุดถึง 14,000 เพชร และกิจกรรมแจกตัวละครแบบ S+ รวมถึงไอเทมต่างๆ มากมายตลอดทั้งซีซั่น เป็นยังไงบ้างคะสำหรับอัปเดตใหม่ หนูบอกเลยว่าน่าสนใจแล้วก็น่าสนุกมากๆ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะคะ กับ LINE เกมเศรษฐี วันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย